ได้แล้วนะครับ
ได้มาแล้ว
เอานะครับ
อ่ะอันนี้คือธูปสปป.ลาวให้พี่น้องทางเมืองลาวนะครับเนาะก็ศุกร์ที่แล้ว27เต็มๆ
ค่ะ
ครับผม
นะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ
ไป ข้างโน้นก่อน
ตอนนี้นะคะก็
เดินมาจากข้างโน้นก่อน
ถึงเวลาเนาะอาจารย์นอตตี้นะคะจะจุดนะคะ เลขธูปลาวนะคะ ประจำงวดวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ
เอาพร้อมแล้ว สวัสดีครับโอ้เดี๋ยว
เลขธูปลาวนะคะทุกคน อ่ะ
เอาพร้อมแล้ว
ปึ๊บ
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ
เราก็อยู่กับอาจารย์นอตตี้นะคะ
วันนี้วันที่
ตอนนี้เนาะ
26 กุมภาพันธ์ 2000 มาลุ้นธูปลาวกันนะครับตอนนี้อาจารย์จะให้ ลาวครับนู่นดู ธูปมาแล้ว
เยอะมากจะเป็นตัวไหน
เยอะมาก
นะครับเดี๋ยวเราจะจุดธูปลาวนะครับมาแล้ว
คนหน่อยน้องกัปตันคนหน่อย
ถึงเข้าอาจารย์
อันนี้ลูกศิษย์คนใหม่ของอาจารย์นะครับ
คุณแล้วก็ทยอยออกไป
หัดใช่ไหม
นี่ไงบาวันเราพอดีเลย
มาทำหน้าที่แทนแล้วด้วย
คือ
คือ
ทอดต่อ
สุดยอดเหรอ อ่ะ
ครับสวัสดี FC
เดี๋ยวรอลุ้นอาจารย์จะหยิบให้ตัวไหน
ช่อง YouTube อาจารย์นัตตี้พาเบิร์เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้อาจารย์จะจุดธูป
เข้าเฟรมเลยนี่แหละ
ให้พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับกับลาวพัฒนานะครับศุกร์ที่แล้ว2772เต็มเต็มศุกร์ที่แล้ว2772เต็มเต็มก่อนอื่นจะดูนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อให้กำลังใจอาจารย์และก็ให้คนลำบากได้มาเห็นคลิปนี้ครับผู้ใดถึงแล้วนะอาจารย์คอมเมนต์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปหยิบธูปกันครับผม
ได้แล้วนะครับ
ได้มาแล้ว
หนึ่งในสอง
เป็นธูปลาวนะครับ
อันนี้คือธูปสปป.ลาวให้พี่น้องทางเมืองลาวนะครับเนาะก็ศุกร์ที่แล้ว27เต็มๆ
ค่ะ
ครับผม
นะครับเนาะช่วงนี้เราถูกกันแอดรวมทั้งแอดมินแต่ละคนใครจิ้มช่วงนี้ก็ถูกบ่อยนะครับช่วงนี้เพราะว่าเราหาทุนไปซื้อรัฐบาลไทยนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกครับ
ครับ
งวด16งวด1มีนาเนี่ยอาจารย์ก็ตั้งใจจะหาค่าน้ำมันให้พี่น้องกลับบ้านในปีใหม่ไทยก็คือสงกรานต์นะครับเนาะให้พี่น้องเอาเงินก้อนนี้ไปฝากพ่อฝากแม่ฝากลูกฝากเต้าฝากครอบครัวฝากคนรักฝากแฟนนะครับเนาะฝากตาฝากยายฝากปู่บางง่าก็จะทำให้ดีที่สุดในวันที่1มีนานะครับ 8เราน่าจะมาแล้วนะครับเนาะใน1มีนาล่างบนเลยแล้วก็3ตัวนะสาธุ
ครับผม
สาธุค่ะ
ส่วนทูปนี้
สาธุ
หาทุนซื้อลอตเตอรี่ไทยครับ
ครับผม
ก็เป็นธูปสปป.ลาวใครที่ติดตามก็จะรู้ว่าลาวเราช่วงนี้7-8งวดนี้เข้าตลอดนะครับเนาะอ่ะ
ครับผม
ก็อย่าลืมสำหรับ ช่วงนี้289เราไม่ยอมออกเลยนะครับเนาะก็ติดไว้เผื่ออย่าเผลอหวยไทยมักไปออกแล้วอย่า
ครับ
289 เด้อครับอย่าลืมเด้อ
เผลอนะครับด้วยติดไทยไปจังหน่อย 28กับ 289เนี่ยยังไม่ออกต้องระวังนะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้น้องมาจุดธูปที่เจ้าแม่ไซทองนะครับ
เขา ข้ามไปฝั่งลาวเด้อครับ
ครับผม
ส่วนเลขลาววันนี้เราย้ำอีกรอบแล้วกันเนาะ
ครับผม
ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับเนาะเตรียมปากกากระดาษขึ้นมาจดนะครับเนาะ หาก่อนนะครับเด้อ
เตรียมจดลาวนะทุกคน
ย้ำเลขลาว
เอานอยก่อนแล้วกันนอยนะครับ
ย้ำเลย
นอยนี่รูดศูนย์นะครับ05 09 59 แล้วก็06ครับ05 09 59 แล้วก็06 3ตัวมี056แล้วก็059ส่วนเม็ดเดียวคือ0550ลาวพัฒนาก็รูดศูนย์นะครับ ชุดเลขของอาจารย์มีศูนย์อะไรบ้าง07ครับ04ครับ47แล้วก็09ครับ ฟังอีกครั้ง07 04 47แล้วก็09นี่คือ4คู่ที่เราเด็ดนะครับ3ตัวมี074กับ079
074
เม็ดเดียวคือ0770นะครับเนาะสำหรับเรานะครับนี่คือชุดเด่นของเราและกันในวันนี้งวดที่แล้วมันก็ออกในชุดนี้แหละเดี๋ยวธูปเราจุดก่อนเราค่อยมาวิเคราะห์เดี๋ยวให้น้องมาร์ทไปจุดนะครับ
ไปตามไปลุ้นนะคะเลขธูป
เดี๋ยวเรา ค่อยดูนะครับว่าธูปขึ้นอะไรอาจารย์อาจจะขึ้น
ตามไปลุ้นเลขธูปกันนะ
ตอนนี้เราก็มา
ที่เขาใจเหมือน
26
26
6 กุมภาพันธ์
ลุ้นเลขธูปนะคะรัฐบาลลาว
ที่ตำหนักใหญ่อาจารย์นัตตี้
ที่ เจ้าแม่สายทองเนาะประจำงวดวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ตอนนี้อาจารย์นอตตี้ก็ส่งมอบนะคะให้พี่มาร์ทนะคะมาจุด
จุดธูปลาวครับวันที่ 26
ใน จุดธูปลาว นะ
ขอให้โชคดีนะครับเป็นแค่แนวทาง
ก็ ย้ำเนาะเป็นแค่แนวทางนะคะ
นะครับเป็นแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ดูยังไม่ออกครับ
6ใช่ไหมเนี่ย
แต่ตัวเล็กๆเนาะ
ตัวแรก ใหญ่ขึ้นแล้วน่าจะเป็น6ค่ะ ทูบเหมือน
ว่าน่าจะเป็น6จริงๆด้วย น่าจะเลข6ครับ
น่าจะเป็นเลข6เลย
น่าจะ6ครับตัวแรกครับเลข 6
เดี๋ยวซูมให้ดูระยะเผาขนเลย
ตัวแรกชัดเจนเลยนะคะ
ชัดเจนแล้วนะครับ
6
6ครับ ตัวแรก
มันจะไม่ซูมไม่ได้
เด้อพี่น้องเด้อผม 0704
พี่ก็จะถ่ายต่อกล้องนี่แหละนี่เห็นไหม
โอ้ ชัด
ชัด จริงไหม
ผมซูมเอาในหน้าจอผมตัวแรกเป็นเลข 6
จริงนะพี่เอาตรงเนี้ยมันจะชัดกว่านู่นนะจริงๆ
ตัวแรกเป็นเลข6อาจารย์ให้รูปศูนย์นะครับลุ้นว่าจะมี
เนี่ยเลข 6
ชัดกว่า
ศูนย์
ชัดกว่าจริง
จริง
ตัวแรกเห็นเป็นเลข6
ลุ้นนะครับธูป ตำลาวนะครับ เมื่อวันที่ 26 กุม
โอ้ยทุกรูขุนขนจริงๆ
ภาพันธ์นะครับ67นะครับอาจารย์นตี้จุดแล้วนะครับ
ชัดมากครับท่านผู้ชม ชัดมากทุบแตกด้วยหรือเปล่าน้องไอ้
เหมือนจะ
ธูปแตกนะครับ
ทุบแตกครับแตกตรงตัวที่สอง
น่าจะแตก 3ตัวแน่นะครับ อ๋อแตก2ตัวครับแตก2ตัว
มันมีวงอะไรอยู่ข้าง
ตรงกลางน่ะตรงกลางเลยแตกตรงกลางตัวที่สองจะโผล่น่ะ
ใช่
แสดงว่าเน้นตัวนี้ครับท่านผู้ชม
เฮ้ย แตกออกเลยนั่นน่ะ
มันแตกออกเลย
อะไรจะตกใจขนาดนั้น
ๆเลขออกยังไง
แตกออกตรงท้ายเลข6กับเลข3น่ะเอ้ยเลข6กับเลข3
สามมาจากไหน
3จะไม่ออกมาเลย
ยังไม่โผล่เลย
ทำไม มองเห็นเลขสามซะแล้ว
มาแล้วครับท่านผู้ชม ธูปแตกแล้วนะครับ
ดูลักษณะธูปเหมือน
ก่อนที่ตัวที่สองจะโผล่ ธูปแตกแล้วนะท่านผู้ชม
แต่ว่าธูปแตก
เลข6มาแล้วส่วนตัวที่สองตามมา
บ่แตกก็ห้างหรอกครับ
ผ่ากลางเลยนะครับท่านผู้ชม
ขากลางขาข้าง
แดงด้วย
อ๋อปกติจะเป็นของพี่อ๋อ
เราลุ้นนะครับ
ตัวเลข 6 นะครับ
ตั้งไม่
ตัวเรา
ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ
แต่ตัวที่3 ยังบังไว้อยู่นะครับยังบังอยู่
ครับ เบรกไว้ก่อนนะ นะ
จริงๆมันน่าจะเห็นแล้วเนาะ ยังบังไว้อยู่
วัตถุแบบ
ไฟแดงเลยนะ
แดงเลย
ดู ไฟแดง
ใช่
นะ
เมื่อกี้นี่เห็นมันเหมือนเลข 9อ่ะเมื่อกี้นี่
ตัวที่สองลุ้นๆนะครับท่านผู้ชมยังดูไม่ออก4ครับผมว่าเป็น4เอาผมเห็นเป็น4นะ
แหลมแหลมมาเหรอ
ธูปแตกนะทุกคน
ตัวที่สองอะครับ6แล้วก็4นะผมเห็นนะแต่ว่ายังไม่ฟันธงนะครับท่านผู้ชม
จับแตกนะครับผมมองเห็นเป็นเลข9มันแหลมลางๆไป
ผมเห็นเป็นเลข 4น้องกัปตันเห็นเป็นเลข1
อย่าตกใจนะครับพี่น้อง
ธูปแปลกครับ
เราลุ้นกัน
คุณศิลาวงศ์นะครับขอพลังปู่ให้เข้าลาวหน่อย
ลุ้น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 
ธูปแตกกลางนะครับทุกคน
ครับ ครับ ดูทูปไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปเทียบใส่กันเลขชุดนะครับ
ลาวน่าจะแตกอยู่นะครับ
นะ ใครจะถูกนะแต่ผมว่าเลข4อย่างผมยังยืนยันเลข4อยู่
นะครับท่านใดที่จะติดสติกเกอร์ฟรีนะครับ สามารถลงทะเบียนได้ที่หน้าสำนักนะครับเนาะตรงซุ้ม
ลุ้นกันต่อนะครับธูปแตกนะครับท่านผู้ชม
เต็นท์นะครับที่เขียนว่าจุดลงทะเบียนติดสติกเกอร์ฟรีนะครับเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเด้อบอก
อันนี้ยัง ไม่ชัดนะครับ
ชัดแล้วผมนะผม 4
ทีมงานยางไปติดให้ได้
เห็นไหม
ฟันธงเลย
ที่รถนะครับสติกเกอร์
ใครเห็นในกล้องก็คอมเมนต์เข้ามาดู
คาถาปูก่อนติดออรัสนะครับเด้อ
เลขอะไรครับพี่น้อง
ติดฟรีนะครับเนาะ
หนึ่ง
น้องไอ้ฟันดิฟันธงดิ
ทางในกับยางกับส้มไปเลยนะครับ
หนึ่ง
พี่ฟันธง 4
ไอ้เพื่อนยางเข้าไป
อ๋อสี่จริงๆ
นะครับไม่เป็นทางวนยางอ้อมก่อน
สี่
สี่
ครับคุณนะครับยาง
4 จริงไหม
หกสี่ใช่
เลย
6 4 เห็นไหมครับ
ตัวเลขทำไมมัน ยังไงไม่รู้อ่ะ
เห็นไหม
มันหลวมๆยังไงไม่รู้
ก๊อกก๊อกนิวฟันธง4ถูกแล้วเด้อท่านผู้ชม
ตัวเลข ตัวเลขแอบแฝง
นะครับรอท่านใดที่
6 4นี่มันจะแบบว่าตัวสุดท้ายนี่จะเปลี่ยนแบบ
มีทั้ง 7มีทั้ง7 มีทั้ง 5
อ๋อสามหรือเจ็ดไม่รู้
5นี่คงไม่ใช่แล้วล่ะ
มีสิทธิ์แค่เจ็ดกับสอง
คือมันแปลงร่าง
อุ้ย
อ๋อธูปแปลงร่างครับทุกคนดูหลอดบอก
สี่ สาม
แปลงร่าง
<laughs> ธูปแปลงร่าง
ทูปแปลงร่าง
นะ โอ้ยลุ้นลุ้น
แสดงว่า แม่ย่า
ลุ้นมากเลยครับลุ้นระทึกเลย
ให้เปลี่ยน
ดูหนังทึกลาว
โอ้ตอนนี้ลูกศิษย์อาจารย์เสกคาถาแล้ว647จงมา
เฮ้ย สาม
จริงเหรอ3เหรอ7
เจ็ดเนาะ
ดูยาก
<laughs> ดูยากยาก
ดูยากนะครับ
เอาแล้ว
สาม
3 3 3
6 4 7ก็
สาม
3
มาเอาใช่
เห็นไหม
6 4 3
ที่พี่หลุดปากออกมาตอนแรกนะว่า3นะ
3 4
6 4 3แต่ถ้ามองในกล้องของ
เออ 6 4 3
6 4 3ครับ
TikTok นี่จะเป็น653
6 4 3
ก็แล้วแต่พิจารณากันเนาะ
หรือว่า 61ก็ได้
พอธูปแตกด้วยนะทุกคน
6 4 3 ครับท่านผู้ชม
พูดง่ายๆว่าเป็นเลข สามารถแปลงได้นะครับ
แล้วก็เป็น
บางคน
พี่น้องเนาะ
ธูปแตกด้วยครับ
ก็เห็นเป็น 613
สามารถแปลงได้แต่ถ้าเป็นรูป
ลองแปลงเลขกันดู
นี่นะครับลองแปลง
ไทยก็จะ
นะคะดวงใครดวง
นะครับ
มี 643
มันเนาะ
ธูปลาววันนี้นะครับ
ก็มาจุดนะคะเลขธูปรัฐบาลลาวเนาะวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ
ตัวที่สองมัน มองไม่ชัดนะครับถ้ามองด้านนอกมันจะเป็น 4แต่ถ้ามองในหน้าจอเนี่ยมันจะเป็น5
จุดออกมาได้ 643 นะคะ หรือว่าใครดู
พี่น้องดูเอง
ไม่เหมือนกันเนาะก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ่ได้นี่ละ
สวัสดีค่ะ